ขายหมากกล้วย เครือละ
200 บาท
เครือละ 200 บาท
เออ
เพราะว่าหน่วยมันใหญ่
เออ
หวานหอม
เออ
กินแล้ว
ยกขึ้นจักหน่อย เนอขึ้น ดันขึ้น เออ
ใจ
เออ
อร่อยดี
เออ
มีคุณภาพ
หายาก
หายาก กล้วยพันธุ์นี้หาไม่ได้แล้วนะ เพราะว่ามันสูญพันธุ์ไปหมดแล้ว
เออ สูญอีหลีนั่นน่ะ บ่มีอีหลีเด้เนาะ กล้วยนวลก็ยังพอมีหน่อยๆ นี่ อันนี้สิสูญคักๆ อย่างนี้
เนาะ พอละ
เอาฟ้าว
มันหนัก
มันมืด เอามาทางพี้ เอนมาทางพี้แหน่ เออ มันมืดทางนั้นพุ้นน่ะ เออ ป๊าด น่ะโพดแท้เนาะ
กล้วยหน่วยใหญ่ กินคนเดียวก็ไม่หมด
เออ
มันหน่วยใหญ่
เออ
มันลูกใหญ่ มันบ่แม่นหน่วย
เออ
มันลูกใหญ่ขนาดนี้ กินคนเดียวไม่หมดเลย
เออ กินอิ่มห้ามื้อพุ้นน่ะ กินอิ่มฮอดห้ามื้อ
อ่ะ
เออ บ๊ายบาย
บ๊ายบาย